โอ้โตสวัสดีครับผม พี่น้องครับเบิ่งนี่ครับนี่ ของอยู่ของกินลาวลาวครับ มาแต่เมืองลาวพี่น้องเอ้ยแม่ค้าก็เฮ็ดเปิงเซิงอยู่โอ้ยมาคักแท้ปวดเต้นอยู่คักขนาด แล้วก็แม่ค้าคนสวยครับ จากฝั่งสปปลาวครับมื้อนี้แต่งโตปานนางงาม อันนั้นเป็นโตเหนี่ยวพี่น้องโตเหนี่ยวนี่ไปซ่อนมานะครับ จากคุณด้วยครับนี่นะไปซ่อนมาจากเวียดนามผมบ่นี่โอ้ยอ่อนซ่อนไข่มดแดงได้มื้อนี้อืมผักหวานก็มีครับผักหวานป่าเนาะอ่าโธ่นี่ อันนี้นึกว่ากระติบข้าวนะครับ ใส่ข้าวเหนียวมานะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้แมนกระติบไข่มดแดงครับพี่น้องครับอู้ยอันนี้เขียดครับพี่น้องยายเราจกเขียดเอาเอาลองเอากล้องป้อนเข้าไปข้างในถุงนี่มาดูไม่เท่านะมานี่ซองมึงเนี่ยป้อนลงไปเบิ่งคักๆดูนี่ สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจำมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับในช่วงของรายการบ่าวเต๋อตลาดแตกครับพี่น้องครับบ่แตกคักแตกแน่เนาะเฮ้ยคือบ่แตกคือหัวนี่บ่เฮ้ย <laughs> อุ้ยพี่น้องครับนี่มาเบิ่งปลาครับพี่น้องครับ อันนี้คือปลานะครับปลาข้ามของบ่แม่นนะครับพี่น้องปลายังไง
ปลาตอง
ปลาตองนะครับเนาะปลาตองครับ แต่ว่าโตมันก็สิเป็นยาวๆคือใบไม้นะครับ เป็นสวยไปพี่น้องเลยเขาไปเฮ็ดหยังกินครับปลาตองนี่
ไปนึ่ง
เอาไปนึ่ง
นี่ค่ะนี่
ไปลาบ
ไปลาบได้หมด
เอาไปนึ่งเอาไปลาบเฮ็ดลูกชิ้นปลาตองเนาะปอทอดมันปลาตองนะครับ
ลูกชิ้นปลาตอง ทอดมัน
หรือว่าเขาเรียกว่าทอดมันปลากรายนี่บ่
ครับ
ใช่
อันเดียวกันนี่บ่โอ้พี่น้องครับ
แม่นค่ะ
อันนี้ตัวจักโลนี่
ประมาณสามสี่โลเนี่ยครับ
สามถึงสี่โลครับ รวมกันเป็นเจ็ดกิโลครับพี่น้องครับตัวนี้ <laughs> ขายโลเท่าไหร่
โลละร้อยแปดสิบบาท
โลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ข้างๆกันเม่นปลาย้อนครับพี่น้องแม่นบ่ครับปลาย้อนบ่ครับนี่เออปลาย้อนพี่น้องเอ้ยถ่ายคนว่าเบื้องหลังคุณน้องครับพี่น้องครับฮะสวัสดีครับผมว่าเอาวะข้างหลังก็อย่าเข้ากล้องนะพี่น้องเอ้ยเออปลาย้อนนี่โลเท่าไหร่
อันนี้โลละร้อยแปดสิบบาท
อันนี้ร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้องมาทุกวันจันทร์กับวันอันวันพฤหัสเนาะทุกวันจันทร์กับวันอันพฤหัสนะนะพี่น้องพี่น้องก็จะได้กินนะครับ ปลาที่มันอร่อยนะครับ อันนี้ปลาอะไรก่อนนี่
ปลาขะแยง
อันนี้ปลาขะแยงครับนี่พี่น้องครับปลาขะแยงอยู่ในน้ำโขงคืออยู่ในน้ำอย่างคือ
น้ำอยู่หนองครับ
อยู่หนองเนาะนะพี่น้องอย่าให้เขาตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ต้องถามก่อนนะครับถ้าว่าปลาน้ำโขงปลาน้ำโขงเนี่ยนะครับปลาขะแยงมันมาอยู่น้ำโขงได้ มันจะอยู่ในหนองหรือว่าอยู่ในห้วยเป็นสันได้ปลาขะแยงปลาเสื่อมนี่พี่น้องอย่าให้เขาตัวนะเห็นว่าก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับแม่
เอามาเบิ่งครับมาเบิ่งครับนี่ปลายอนครับ
สามร้อยแม่
โอ้
เนื้อมันเลย
เนื้อปลาตองเลยค่ะ
เนื้อปลาตรองครับคุณแม่พูดมาขูดมาให้เรียบร้อยนะครับได้เออปลาคุณแม่เราจะซื้อปลาเมื่อกินพี่น้องไง
หนังก็มีค่ะ
รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ มีแบบเอือบ อันนี้แบบเอือบหน่อยเนาะอันนี้ปลาตองมานี่
ค่ะพื้นท้องปลาตองค่ะ
พื้นท้องปลาตอง
เพราะว่าออกมาจากตรงนั้นค่ะแหก
โอ้ซ้ำแล้วแหกมาแล้วก็มาเฮ็ดเป็นพื้นท้องปลาตอง
ค่ะ
เอามาเอือบ เอาไปนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ดิ
ปลาจีนค่ะ
อันนี้ปลาจีนก็นึ่งเหมือนกัน
นึ่งค่ะนึ่งได้ทอดได้ค่ะ
นึ่งเหมือนกัน ข้างในนี่ดิ
อันนี้ปลาดอกแก้วค่ะเนี่ย
ปลาดอกแก้วครับพี่น้องครับนี่ปลาดอกแก้วเต็มกระตา
ค่ะ
อุ้ยแล้วก็ปลาแห้งนะครับ
ปลาแห้ง
ปลาแห้งนี่จังไดขายจังไดปลาแห้งนี่
ถุงละห้าสิบบาทจ้า
ถุงละห้าสิบบาทครับคัดบ่าวเตออยากสั่งไป
ค่ะ
ต่างจังหวัดไปหยังสิได้อยู่บ่
ได้ค่ะ
มีหม่องสั่งมีเบอร์โทรศัพท์อยู่บ่
ไอเบอร์โทรศัพท์บ่คะมีค่ะ
ครับ อ่ะเบอร์หยังเว้ามาเลย
ศูนย์เก้าสองหกห้าสี่ศูนย์สามแปดหกค่ะ
ขออีกทีหนึ่ง
ศูนย์เก้าสองหกห้าสี่ศูนย์สามแปดหกค่ะ
คุณหยัง
วิลวันค่ะ
วิราวันครับโทรมาหาคุณวิราวันนะครับแล้วก็บอกว่าอยากได้ปลาหยังที่บ่าวเต๋อถ่ายไป
มีเมื่อทุกป่า
ถามเราคันมีเราส่งให้ครับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับเราจะจัดส่งให้คุณถึงบ้านและมอบความอร่อยให้กับคุณเต๋อตลาดแตกครับไปเลย <laughs> ซื้อยังไงแม่ซื้อจะได้ซื้อหยังตกลงซื้อหยังครับ
ปลาตอง ปลาตอง
โอ้จะเอาไปให้ยังกินเนี่ยครับเอาลองเล่าให้ฟังหน่อยจังหน่อยครับแม่
ลาบจ้า
เอาไปลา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 บ่ครับโอ้คือสิแซ่บนะครับเนาะอย่าลืมกัดบักพริกหน่วยเด้อแม่เด้อ มันยังแซ่บเนาะกัดบักพริกหน่วยใส่ด้วยนี่โอ้น้ำตาแตกออกนี่แห้งแซ่บเออ <laughs> มาครับพี่น้องตามมาครับบัดนี้บ่าวเต๋อสิพาย่างเลาะชมตลาดลาวนะครับเขาเรียกว่าตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับมีทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดีของอยู่ของกินก็จะหลากหลายนะครับนี่ปลาส้มปลาอะไรโอ้ยมีหมดเลยหน่อไม้นะครับนี่เห็นไหมพี่น้องครับเห็นหน่อไม้ไหมนี่หน่อไม้อะไรครับอันนี้หน่อไม้กระซะนะครับถ้าไม่ซะไม่เห็นนะรุ่นนี้เนาะ <laughs> เออโป๊โตสวัสดีครับผมพี่น้องครับเบิ่งนี่ครับนี่ของอยู่ของกินลาวลาวครับมาแต่เมืองลาวพี่น้องเอ้ยแม่ค้ากับเฮ็ดเปิงเซิงอยู่อุ้ยมาคักแท้มีเหนี่ยวมีไข่มดแดงมีหน่อไม้กระซะนี่ไข่มดแดงก็มีทั้งแบบน้อยแบบใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งด้วยนะพี่น้องป้าด
ไข่ก็ย่างงามหั่น
โอ้ยมาคักแท้
เห็นอยู่เห็นในโทรทัศน์อยู่
ครับสวัสดีครับอืม
ยูทูบ
ยูทูบยูทีบยูทับเนาะครับเนาะโอ้นั่นเป็นทางทางต่อป่ะนะต่อนอนเว้นหรือต่อนอนกลางคืนนอนเว้นเนาะ <laughs> เออต่อนอนเว้นขายได้ไดฮะต่อนอนเว้นฮะเพิ่นซื้อเมื่อแล้วครับโลละห้าร้อยบาทครับนี่กำลังเจรจากันครับพี่น้อง
มันมีต่อแต่ว่ามันยกฮัง
มันยกหังโอ้คนขายขายแบบยกรังนะครับอันนี้เขียดน้อยครับพี่น้องครับนี่เขียดน้อยในถุงนี่แมนเบิดครับนี่เขียดน้อยครับพี่น้องอันนี้เขียดน้อยเขียดน้อยขายได้ไหนเหรออ๋อถูกไข่มดแดงมันจะอ่อนซ้อนเลยพี่น้องเลยอืมเพิ่นกำลังสิซื้อซื้อต่อนอนเวียนเมื่อพี่น้องเลยดอกกระเจียวก็มีแล้วได้ครับพี่น้องครับดอกกระเจียวเขาออกมาแล้วได้ครับนี่เห็นนี่บ่ดอกกระเจียวนี่แม่เฒ่าเรามาขายถุงจานเท่าไหร่แม่เฒ่าดอกกระเจียวเจ้าฮะฮะห้าสิบบาทโอ้ดอกกระเจียวห้าสิบบาทพี่น้องเลยเอาไปหนึ่งจ้ำแจ่วเนาะ
มัดละสิบบาท
แซ่บจนตาสวดพี่น้องเลยนี่อันนี้เด้อันนี้หั่นหน่อไม้ยังอันนี้
นอกอันนั้นนอกแคมอันนี้
หน่อแข็ง
นอกแคม
หน่อแขมโอ้
คือหน่อไม้แหละ
หน่อแขมมาไปแกงคล้ายๆกับหวายบ่ครับคล้ายๆกับหวายครับผมอู้อันนี้เขียดครับพี่น้องยายเราจกเขียดเอาเอาลองเอากล้องป้อนเข้าไปข้างในถุงนี่มารู้ไม่เท่านะมันนี่ซองมึงเนี่ยนี่ป้อนลงไปเบิ่งคักๆดูนี่ พี่น้องเห็นอยู่บ่ครับยุ่มยำยุ่มยำอยู่เขียดนะเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้องเอ้ย
น้อยเขียดใหญ่เขียดอีโม่
อืม โอ้คือมาคักแท้นี่เขียดน้อยนี่ขายได้ไหน
โลนึงสองร้อยเช้า
โลละสองร้อยสาวส่วนเขียดใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยจังหน่อย
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบขอเพิ่มสิบบาทครับเพราะว่ามันตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับก็เป็นอาหารที่เราสามารถซื้อกินได้นะครับในช่วงของหน้ามันนะครับอันนี้ก็จะมีกุ้งฝอยครับพี่น้อง กุ้งฝอยไข่มดแดงนะ บอกง่ายๆว่าพี่น้องเดินทางมาที่อำเภอท่าอุเทนนะครับระหว่างวันจันทร์กับวันพฤหัสนี่เลือกเอาโลดครับอยากมาเมื่อใดก็ได้ในช่วงเช้านะครับไข่มดแดงก็มีไข่มดแดงตรงๆนะพี่น้องเอ้ย แบบเต็มที่แล้วนะครับเมื่อก่อนจะมีแต่ไข่หาม
ตึงๆกว่าดิตึง
ครับ ตึงๆเนาะครับเนาะนี่ครับ เมื่อก่อน จะเป็นไข่มดแดงแบบนี้เขาเรียกว่าไข่หามหรือไข่ไข่น้อยไข่ลีบมันนะครับเอาไปแกงใส่ปลาข่อก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะมันจะออกส้มๆนำเพราะว่ามันมีแม้มันด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นไข่โต่งนะครับไข่โต่งหรือว่าไข่ตึงๆนะครับนี่ ไข่เต็มๆแบบนี้นะครับมันก็จะมันเวลาเราย้ำนะครับนี่ เวลาเรากัดเข้าไปดังตับตับนี่พี่น้องนี่ครับแซ่บครับพี่น้องครับที่ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนนะครับ วันจันทร์กับวันพฤหัสบดีนะครับมาเลยครับนี่เห็นไหมของกินของแซ่บก็จะยายอยู่คนก็จะไปหยุมกันนะครับอยู่ข้างหลังนะครับกำลังหยุมกันอยู่อันนั้นก็แย่งหอย ครับกำลังแย่งหอยกันอยู่ครับพี่น้อง ทางหลังนั่นก็โสเลกันนะครับหอยค่อยใหญ่หอยค่อยน้อยอยู่ทางหลัง <laughs> โอ้ยจะเป็นคักเนาะสู ไข่มดแดงกับกบกับเขียดหัวน่ะเราก็ได้ม่วนเนี่ยเนาะ
จ้ะ
ป๊าดพวกเทแบกกระตาใหญ่มาแท้นี่สิซื้ออย่างเมื่ออันนี้
ซื้อของไปขายจ้ะ
ซื้ออย่างเนี่ยเอาไปขายนี่
เออนี่แหละกบเขียดนี่แหละจ้ะ
มีกบมีเขียดมีไข่มดแดงจังสิบ่ปลาจังสิบ่
จ้า จ้า
กบเขียดเนี่ยเอาไปขายอยู่ไสน่ะซื้อเมื่อนี่
ขายตลาดตลาดท่าอุเทนตลาดนครพนมจ้ะ
ตลาดในเมืองนครพนมตลาดสดนี่บ่
จ้ะ
โอ้เป็นจังซั่นพี่น้องไอ้นี่กับแม่ค้านะครับเพิ่นก็มาหาเลือกซื้อเอาของไปขายต่อเนาะ
จ้า
อืมนี่หอยครับพี่น้องครับหอยใครไม่รู้ดำขนาดเลย หอยแม่ค้าทางเมืองลาวมันคือปลาดำแท้อันนี้อืมแต่ว่าวันนี้หอยน้อยนะหอยไม่ใหญ่ไม่โต่งเหมือนกับเมื่อหลายวันนะเออแนวกินกับพวกหอมพวกกระเทียมครับพี่น้องเอ้ยมีครบเบิดนะครับ อืม หมักน้ำนมก็มีพี่น้อง ปลาดุกปลาข้อครับนี่มีหลวงหลายพายซี่อู้ยเบิ่งป่ารวมๆครับพี่น้อง เบิ่งในกะละมังแล้วก็มาเบิ่งเพิ่นกำลังยายอยู่ กำลังยายอยู่นี่มันปลาอย่างอันนี้แหลมๆนี่
ปลาทดทง ปลา
ปลารากกล้วยนะครับพี่น้องครับอันนี้มันปลารากกล้วยในขายยังไงปลารากกล้วยนี่
ซิวอ้าวอันนี้
โอ้ใส่ครับปลาซิวอ้าวนี่บอกครับ
ตัวใหญ่
ปลาซิวอ้าวหรือว่าปลาซิวควายนั่นเองนะครับนี่ส่วนนี้เป็นปลาหมูครับพี่น้องครับมีเห็นอยู่บ่ครับเคยเห็นอยู่บ่ปลาหมู
แซ่บนะ
กองเท่าไรปลาหมูหัน หกสิบบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับเพิ่นบ่ได้ขายแพงได้ โอ้โหจะเป็นม่วนครับมาตลาดเพิ่นเทียงกันนะ นี่คือสีสันของตลาดนะครับไม่ว่าจะตลาดที่ไหนก็จะมีสีมีสัน นี่ อันนี้นึกว่ากระติบข้าวนะครับใส่ข้าวเหนียวมานะครับไม่ใช่นะ อันนี้แมนกระติบไข่มดแดงครับพี่น้องครับกระติบไข่มดแดงครับเป็นกระติบเลยนี่ครับพี่น้องโอ้คักขนาดครับเป็นกระติบเลยไข่มดแดงสุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่บ่าวเตยเห็นแล้วก็อ่อนซอนนะอ่อน อ่อนซอนน้ำเพื่อนครับไข่มดแดงเป็นกระติบเข้ามาเลยอืมพี่น้องเอ้ยมาเลือกเอาไข่ได้ไข่มดแดงไม่เท่า โลละสี่ร้อยบาทเด้อครับพี่น้องคันอยากได้มาเลยครับพากันมาซื้อเอาอยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสบดีครับเบิ่งคลิปให้มันจบไปเด้อแค่ว่าก็ได้ว่าต้องมาถามอีกเด้อ ตลาดมีเมื่อใดเนี่ยจ๊ะวะ อืม ก็ย้อนเบิ่งคลิปบ่จบหันละเบ้อจะเที่ยวถามกันอยู่ป้อเทลงอาอาเลย มากไข่บ่
โดย
มากไข่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ฮะ แต่ว่ามันหน่วยเป็นรุ่นรุ่นเล็กนะครับเนาะมันจะมีหมากไข่หน่วยใหญ่หมากไข่หน่วยน้อยนะครับอืม ป้าอ่อนซอนแนวอยู่แนวกินครับพี่น้องครับนี่ของเด็ด พี่น้องของเด็ดนี่ครับ สิบบาทสิบบาทครับสิบบาทครับหมักม่วงกสหมักม่วงกสครับบ่แม่นธนาคารธกสนะครับพี่น้องครับหมักม่วงครับพี่น้องครับอันนี้ หมักม่วงกสครับมัดละสิบบาทครับกินส้มนะครับขั้นกินบ่ส้มเอามาคืนเพิ่นว่าฮะนะครับ เพิ่นซื้อหยังอันนี้ครับอันนี้
อย่านาง
บ่นึกว่าซื้อใบไม้เมื่อพี่น้องเอ้ยนี่ครับเพิ่นกำลังสิซื้อยานางเอาเพชรยังเอาเพชรยังครับยานางนี่
ไปแกงท่านมา
ไปแกงใส่หน่อไม้บ่อ๋อกินกินยานางอันนี้ครับแกงหน่อไม้นี่จะงามแบบนี้บ่ อ๋อครับอันนี้อันนี้ลูกค้ามาซื้อครับผม บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับผมสวัสดีครับ
อันอันแกงแค่ได้ค่ายเหรอ
แม่นแล้ว <laughs> พูดพี่น้อง ไข่มดแดงนะสุรุซาบลาบอยู่พี่น้องเลย โอ้ยอ่อนซ่อนไข่มดแดงได้มื้อนี้ อืมผักหวานก็มีครับผักหวานป่าเนาะ อ๋อโธ่ ตื่นแล้วว่าทางหลังฮะนะเออตื่นหรือยังฮะนะ อืมสบายดีเลยไหม สบายดี มาพี่น้องย่างมาครับพี่น้องก็ตามมาครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่มีหนูครับมีแต่หวายครับพี่น้องครับปกติสิมีหนูหวาย อืมแต่ว่ามื้อนี้มีแต่หวายพี่น้องก็หมักไข่หมักนมเนาะหมักนมหมักนม หมากนม หวาย นะครับ ฟอยครับพี่น้องครับคันฟอย นะในถุงนี่แม่นเขียดนะพี่น้องนะอันนี้นะ อันนี้แม่นเขียดเด้อนี่เด้อนี่เขียดยังก็นี่เขียดติ๊กติ๊กเขียดตอกแตกยังบ่ พี่น้องเอ้ยเขียดตอกแตกพี่น้องมึงเบิ่งดูเด้อเออพูดเด้อพูดเด้อพี่น้อง อุ้ย ขายจังไดน้อนี่เนาะฮึ โลละสองร้อยห้าสิบ โลละสองร้อยห้าสิบครับเขียดครับพี่น้อง มาตามมาเนี่ยมีจักรจันทร์ก็มีครับพี่น้อง เขียดน้อย บักหอยนะครับ นี่เขียดอยู่ตรงเด้งดงเด้งอยู่ อันนี้หน่อไม้อะไรหรือ
หน่อไม้ซำเหนือค่ะ
หน่อไม้ซำเหนือหน่อหวานพี่น้องครับบ่ได้หากินง่ายๆนะครับซำเหนือบ่ได้ใกล้ไดเราต้องนั่งเครื่องบินไปเอามาแม่นบ่
บ่จ้า
บ่บ่ <laughs> เออ เขาฝากมาให้เราอะฮะ เป็นหน่อหวานเนาะมาสามารถมาซื้อได้ อันนี้หน่อหวานเจ้าขายได้ได
โลห้าสิบบาทค่ะ
โลละห้าสิบบาทครับพี่น้องครับ อันนั้นเป็นโตเหนียวพี่น้องโตเหนียวนี่ไปซ่อนมานะครับ จากคุณด้วยครับนี่นะไปซ่อนมาจากเวียดนามผมบ่นี่
บ่ละ
บ่ที่ <laughs> โอ้ยเนาะเอออันนั้นกระปูนะใหญ่สุดแหละกระปูนะ
อันนี้กระปูขี้เหล็กจ้ะ
กระปูขี้เหล็กใหญ่สุดซำนี้เพิ่นว่าฮะมันบ่ใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ โอ้มีกุ้งฝอยด้วยนะพี่น้อง กุ้งฝอยคั่วนะครับ อันนี้เป็นแบบคั่วนะเออได้กันได้กันได้กัน แล้วก็มีปลาครับของเรานี่มีปลา คือร้านเล็ก ๆ แต่ว่ามีอะไรให้เราแบบกิมมิกมันเยอะมากนะจะบอกให้นะครับ นี่ดูปลาตองนี่เป็นถุงเลยครับ ผม
ผู้นึง
สวัสดีครับ
ตามรายการค่ะ
โอ้วัดจะใสครับผม
มาตั้งแต่บ้านคำเตยค่ะ
คำเตยเนาะ
คำเตยอยู่
อำเภออย่าง
ท่าอุเทน
อำเภอท่าอุเทนนี่บอกโอ้ยครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ติดตามรายการตลอด
เค เอฟ ซี ครับพี่น้องครับติดตามรายการตลอดเพิ่นว่า <laughs> เออปลาครับพี่น้องปลาตองปลากดบ่นี้ปลากดปลาบูบ่นี้ยังเป็นอยู่บ่ปลาบูนี่ตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะปลาบูนี่ขายยังไงโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับปลาบูครับ แล้วก็มีปลาปากปลาตองใหญ่เนาะโอ้ยอ่อนซ้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินนะนะพี่น้องข้างหลังมันขายทิพเข่าครับคุณข้างทางข้างหลังหัวขายทิพเข่าอยู่เออมีทิพเข่ามาขายห้องมาจากเมืองลาวได้ทิพเข่านี่ฮะใส่เข่าแล้วแซ่บครับคันผัวหนึ่งนี่เมียนี่ฮักเออคันเมียหนึ่งนี่ผัวฮักพี่น้องเอ้ยเออได้การได้เออมันคักแท้
จิ้มก็ได้
มันดีแม่ค้าคอยเอาผ้ามาขายมื้อนี้บ่ได้มีขนมปังมามาเจ้า มีคือเก่าบ่ <laughs> เออคักเนาะเจ้านี่เนาะเออเจ้าสิขายยังว่าข่อยจื้อเจ้าได้เบิดรถเจ้าหันข้างหันหลังหันดากข่อยจื้อเจ้าได้เลิศนะ <laughs> เออแม่ค้าคนสวยครับ อันนี้ไปเจอกันทุกตลาดนัดครับพี่น้องเอ้ยเราขยันเราดุเรามันผัวเราเลยหักเราหลายกระต้านี่เขียดน้อย อันนั้นบักบักทั่วดินเด้อพี่น้องเด้อบักทั่วดินเด้ออันนี้ดากแม่ค้านี่ฮะ
สามแปดไปแม่ไปขอนำ
อืม อ๋อขอนำขอนำเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ดอ่อนซ่อนไข่มดแดงนะพี่น้องเอ้ยหลายกระต้าแท้อันนี้นะซื้อยกกระต้าเมื่อกินมันสิเบิดบ่ฮึย่านแต่มันบ่เหลือเนาะ <laughs> เออกำลังแม่ค้ากำลังยายของพี่น้องเอ้ยกำลังยายของ แมงดาครับ อันนี้ อืม แมงดาปูไปยังอันนี้ฮะอันนี้ของผู้ใดอันนี้หึของผู้ใดนี่ยุ่งเมื่อกันนะพี่น้อง <laughs> ของแม่บ่
ค่ะ
โอ้โหซื้อไปขายบ่แม่นี่ซื้อเมื่อขายบ่เฮ้ยให้ซื้อไปให้อย่างใดโอ้เราบ่ได้ยินบ่พี่น้อง <laughs> นี่หน่อไม้ก็มี เอาไปขายอยู่ใส่นอนี่ตลาดใดนี่ โอ้ตลาดข้างในนี่บ่โอ้ครับมามาตามมาพี่น้องเอ้ยคนก็เริ่มหลายได้ครับได้ คนก็อยากลวงหลายพายมากแล้วตอนนี้ฮะอืม
จ้าทงละร้อย
เออทงละร้อยอันนึงขายซื้อเส้นซอยเหล้านี่ได้กันมาซื้อเอาเส้นซอยเหล้าเนี่ยอย่าให้เราได้แบกเมื่อได้อีนายนี่เราขี้ข้านถือเมื่อได้ เออมาแล้วก็ยังจะได้แบกเมื่ออยู่กับบูมาได้สักเทื่อหน้าเนี่ยเราวะ <laughs> อันนี้แม่แม่เป้งมดแดงครับพี่น้องครับนี่ ของแซ่บอันนี้แม่เป้งมดแดงนี่เขาเอาไปคั่วได้ นี่ของแซ่บครับพี่น้องแม่เป้งมดแดงเขียดเหยียดชิงนิ่งครับไข่มดแดงห้ามไข่มดแดงโต้ง ผักขี้ขมพี่น้องนี่ เขียดน้อยนี่ครับเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่นี่เบิ่งดูนี่ นี่พี่น้องเขียดน้อยนี่เบิ่งดูพุ่นนะพุ่นนะเต้นอยู่คักขนาดแล้วก็แม่ค้าคนสวยครับจากฝั่งสปปลาวครับมื้อนี้แต่งโตปานนางงามใส่เสื้อผ้าแบบทันสมัยนะครับจากกุดซุยจากกุดซี่ก็ว่ากันไป <laughs> เป็นอย่างว่าเสื้อผ้าจากกุดซี่ก็มีบ่ นี่แหละครับพี่น้องครับคือความแซ่บความนัวความคักความม่วนความซื่น ที่รายการบ่าวเต๋อตลาดแตกพาพี่น้องมาเลาะเสาะแซบนะครับที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับพี่น้องครับอยากกินหยังที่บ่าวเต๋อไทยมาให้เบิดทั้งมวลนี้พี่น้องมาเลือกซื้อเอาเองเลยนะครับเด้อไม่ต้องฝากบ่าวเต๋อซื้อครับบ่มีเงินคันอยากให้ซื้อให้นะครับโอนเงินมาเลยครับพี่น้อง <laughs> กดดาวมานะครับให้เงินมาโอนเงินมาซอยค่าน้ำมันรถ สิไปเมื่อทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกแดนไกลกับไปครับพี่น้องขอจะมีค่าน้ำมันรถค่าเครื่องบินไปเด้อครับเด้อซอยกันเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจังพ้อกันวิดีโอหน้าครับปะลงโปงเปงจวดสวัสดีครับ
แต่เดี๋ยวจวดกระด้งมา